เช็ดน้ำตาเสียเถิดยโสธรา
น้ำตาข้าเอ่อเพราะ เห็นดวงหน้าท่าน โปรดรับดอกไม้นี้ด้วย
ใครเป็นคนให้ดอกไม้เรายโสธรา
ตอนนี้เป็นยโสธรา แต่ถ้าท่านเมตตา มันจะเป็นของถวายจากภิกษุณี ข้าอยากบวชพระกับท่าน
การบวชนั้นจะนำพาเจ้า ให้พบความสงบ ต่อเมื่อเจ้าหันหลังให้กับอดีตแล้ว เมื่อเจ้าไม่ต้องห่วงเรื่องสิทธัตถะแล้ว เพราะว่าตอนนี้สิทธัตถะไม่อยู่นี่แล้ว
เราเรียกชื่อของเขาด้วยสายตาของผู้ที่ มีความสงบในจิตใจ เราเรียกว่าที่จาริกแสวงบุญ เมื่อเราก้มหัวคำนับ ด้วยศรัทธาโดยดุษฎี และภาพของชายที่ ทำให้เรานึกถึงพระเจ้า เขาก็คือพุทธะ ข้าแต่พุทธะ ข้าเลือกเส้นทางที่ท่านอุทิศตน และตัดสินใจดีแล้ว อดีตคือความฝัน ปัจจุบันคือ วันนี้ ช่วงเวลานี้ ความเมตตากรุณาของท่านเปลี่ยนใจข้าได้ เราเข้าใจความเจ็บปวดของผู้อื่นได้ด้วยเมตตา และช่วยให้พวกเขาพ้นทุกข์ได้
ความคิดเจ้าสูงส่งนะ
แต่หากไม่นำมาปฏิบัติ มันก็ไร้ค่า ท่านเคยพูดเอาไว้แบบนี้ ท่านยังบอกว่า จะอ่านตำราหรือว่าถกคัมภีร์สักแค่ไหน แต่ถ้าหากไม่นำมันมาใช้ ความรู้เหล่านั้นมันก็ป่วยการ
เจ้าจะได้บวชเป็นภิกษุณี
ข้าขอร้องอย่างสุดท้าย ถ้าหากท่านจะช่วยข้าได้ ท่านต้องบวชให้ข้า
เตรียมตัวนางสำหรับการบวช ข้าจะบวชให้นางเอง